มื้อนี้พามาเที่ยว วัดป่าภูใหญ่ ค่ะ พี่น้อง วัดป่าภูใหญ่ อยู่ที่ จังหวัดอุบลค่ะอำเภอโขงเจียมพี่น้อง โขงเจียม วัดป่าภูใหญ่ ค่ะ วัดป่าภูใหญ่ค่ะ อันนี้มาเป็นครั้งแรกพี่น้อง อาตมาค่ะ ไป เป็นไป ไหว้พระไปกราบพระค่ะ อันนี้เราต้องถอดรองเท้าไหม ยังเนาะ อันนี้ทางขึ้นไปทางโรงครัว นับเด้อคุณแมว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
แดงขึ้นไปอีก
ขึ้นไปพี่น้อง ย่างค่ะ
บ่สูงปานใดนะคะ
เอาบ่สูงปานใดดอก
มารู้อยู่
มื้อเช้า
เจ้าสถานที่อยู่ในวัดอยู่
เพิ่นบิณฑบาต กำลังเดิน ออกกำลังกายเลยเนาะ
แม่น
เพิ่นย่าง ข้อยสังเกตเบิ่งนะคะ
แม่น แม่น
เพิ่นออกกำลังกายเสมอ
จ้า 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 บูดจะบ่ก่อน บูดก่อน
แต่จังว่าเห็นก้อนหินเห็นก้อน
ไม่เห็นจะเห็นไม่เห็นจะเห็น
ใช้เวลาโดนด้วยเนาะ
เพิ่นอยู่บรรยากาศดีเนาะ ใบไม้
แม่น เฮ็ดเป็นกุฏิอยู่พี่น้อง ที่พักโยมผู้มาปฏิบัติธรรมตอนนี้ ที่พักโยม
ปฏิบัติธรรมดี
จ้ะ ร่มรื่นเงียบ สงบดีพี่น้อง
เพิ่นสิว่า โยม โยมซุมใส่บาตรมื้อเช้านำมาวัดอีกเด้อ จำเฮาได้เด้ บางคนบริจาคนะ แล้วคนที่สั่งอาหารให้ดู ไปไป มา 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 จะไปใกล้แล้วแม่
ต้องนิดนึงก็ได้อาบัติเลย
โอ้ มีต้นไม้ต้นโพ โอ้ นี่ว่าสิ เอาถอดหมวก
โทษค่ะ พุ่นค่ะรถจอดอยู่ข้างล่าง แล้วก็ย่างขึ้นมานำบันไดค่ะ
ขึ้นไปดูข้างบนได้ไหมอะไร
ขึ้นมาเส้นนี้ก็ได้ สาธุ สวยเนาะ พูดให้ พื้นไม้คือตะออนซอนแต่พี่น้อง สวยงาม สวยงามพี่น้อง สวยงามร่มเย็น ใช่ค่ะ รังนกนางแอ่นพะนะ
มันจักล้านปีมาแล้วบุ นี่คือท่วมภาคอีสานมันทะเล
เฮ็ดหลังคาขอบเอาไว้เลยพี่น้อง
บ่อัน
หลังคาขอบ หลังฝังเสาลงหิน เสาบักใหญ่ อันนี้เป็นทางไปนำหลืบ นำช่องพี่น้อง เป็นทางออกไปพุ่นค่ะ
ต้นจัน
จันผา ต้นจันผา สอดขึ้นไปข้างบนพุ่น
จันผาออกมาอีกต่างหาก
อลังการ
จันผา
อลังการงานสร้าง
เบอร์แล้วบอก มันจะโจ้ดอก
จันผาติ ต้นจันผา อ๋อ ขึ้นนำหน้าผา และเอิ้นจันผา นกนางแอ่น รังนกนางแอ่น บินว่อนเลยพี่น้อง
ไปสิฝากเขาเจ้าทำบุญกับฝาก
จ้า ฝากอยู่ ไป
เรามัน
โอ้ สมค่าสมฟ้ากะห่านนั่นล่ะค่ะห่านงัวหน่อยห่านพ่อใหญ่คำมอน
เอาค่ะเดี๋ยวเราจะพาไปซื้อ
อ๋อ โอ้ยบ่ฮู้ว่าอยากได้สมฟ้าบ่ได้เฮ็ดขาย
<laughs>
โอ้ยเอ้ยเพิ่นจ้าโอ้ยดีใจดีใจ
อันใส่
ลืมฝา
ลงมาแล้วพี่น้อง ลงมาแล้วค่ะ ขึ้นไปทำบุญ ขึ้นไปชมนาผา เทิงวัดป่าภูเขาใหญ่ค่ะ ไปไหว้พระไปทำบุญค่ะ ตอนนี้ลงมาแล้วค่ะ ย่างตามคันบันไดลงมาค่ะ หน้าผางามงามพี่น้อง ทีมงาน ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ไปแล้วค่ะ ต้นมะข่อพี่น้อง ต้นมะข่อ ต้นมะข่อ